เขียนผู้ที่บ่มีศีล
อือฮึ
แล้วเราสิรู้ได้จั่งใดว่าผู้นั้นมีศีลหรือว่าศีลของเจ้า
อือฮึ เราดูตัวเราก่อน ถ้าคนเราจะไปดูคนอื่นว่ามีศีลหรือไม่มีศีลเนี่ย เบิ่งตัวเจ้าของก่อน ว่าเราเนี่ยสมมติว่าเราบอกว่าคนอื่นจะมีศีลหรือไม่มีศีล เราเนี่ยฆ่าสัตว์ไหมลักทรัพย์ไหม ประพฤติผิดในกามไหมพูดโกหกไหมดื่มสุราเมรัยไหม แต่ถ้าเกิดเรามองดูตัวเองแล้วว่าเราเนี่ย ไม่ฆ่าสัตว์นะไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุราเมรัย แต่มองคนอื่นปุ๊บอ้าวไอ้คนนี้ฆ่าสัตว์ไอ้คนนี้ลักทรัพย์ไอ้คนนี้ประพฤติผิดในกาม ไอ้คนนี้พูดโกหกไอ้คนนี้ดื่มสุราเมรัยอ้าวไอ้คนนี้ไม่มีศีลเรารู้แล้ว เบิ่งตัวเจ้าของก่อนแต่ถ้าเกิดเราฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดโกหกดื่มสุราเมรัยแต่คนอื่นนะเขาเว้นว่าไอ้เนี่ยไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุราเมรัยเพราะคนนี้มีศีล แล้วคนนี้เรารู้ว่าคนนี้มีศีลละ เราเป็นคนไม่มีศีล เราทำยังไงถึงจะมีศีลล่ะ ย่างไปหาเขา ต้องย่างไปหาเขาเนี่ย เรียกว่าเป็นการคบสัตบุรุษ เนี่ยเราถึงจะรู้ว่า พอเราไปคบกับเขา แล้วคนที่มีศีลเนี่ยเขาก็ชักชวนให้เรา ไปมีศีลด้วย เหมือนที่พระองค์ตรัสไว้เนี่ย ถ้าคนที่ยังไม่มีศรัทธาเนี่ยเขาก็ชักชวนให้เขามาตั้งมั่นอยู่ในศรัทธาสัมปทา คนที่ยังทุศีลเนี่ยเขาก็จะชักชวนให้เขามาตั้งมั่นอยู่ในศีลสัมปทา ให้เขามาสมาทานศีล คนที่ยังมีความตนีเนี่ยเขาจะชักชวนให้มาตั้งมั่นอยู่ในจาคะสัมปทา ส่วนกันมาบริจาค คนที่มีปัญญาสามเนี่ยก็จะชักชวนให้เขามาตั้งมั่นอยู่ในปัญญาสัมปทา ถ้าเราอยากมีศีลหนึ่ง ก็ไปคบสัตบุรุษ นะตามพระสูตรเลย พอเราคบสัตบุรุษ เราก็จะได้ฟังธรรมของสัตบุรุษ เมื่อเราได้ฟังธรรมของสัตบุรุษเราก็จะได้ประพฤติปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม แล้วเราก็จะรู้เองเห็นเอง เพราะฉะนั้นเราอยากมีศีลเข้าไปหาคนที่เขามีศีล เราถึงจะรู้ได้ว่าคนไหนมีศีลและไม่มีศีล
ว่า ต้อง ทาน อันนี้ต้องทานให้ เราได้บอกว่า
จริงๆมันมองเห็นได้ง่ายๆด้วยธรรมะเหล่านี้แหละ คนทุศีลพระเจ้าบอกการให้ทานเนี่ย ให้ทาน นะ แม้แต่การเทเศษน้ำล้างหม้อ เพื่อหวังให้สัตว์ที่อยู่ในหลุมน้ำโสโครกเนี่ยได้ดื่มกิน นะนั้นก็ยังจะเป็นทางมาแห่งบุญ นะเราได้บุญแหละเนี่ย แต่ถ้าเกิดทำทานให้กับสัตว์เดรัจฉานเนี่ย คุณโยมให้กับเดรัจฉานเนี่ย คุณโยมว่าเดรัจฉานมันมีศีลไหม ไม่มีมันต่ำกว่า การที่โยมให้กับทานให้กับเดรัจฉานเนี่ย มีผล100เท่า คุณโยมให้กว่าคนที่ทุศีล คุณโยมต้องดูตัวเองว่าตัวเองมีศีลไหมถ้าตัวเองมีศีลอ๋อคนนี้ไม่มีศีลใช่ไหม คุณโยมให้ทานให้กับคนที่ทุศีลเนี่ย มีผลพันเท่า แต่พอคุณโยมเอาคนนี้มีศีล คุณโยมก็ให้ทานกับคนที่มีศีล อันนี้ มีผลแสนเท่า พอคุณโยมให้กับคนที่ ออกจากกาม นะเป็นผู้มีศีลออกจากกามแล้ว อันนี้มีผลแสนโกฏเท่า แต่พอคุณโยมให้ทานกับโสดาบัน มีผลนับประมาณไม่ได้ นับอะไรกับสกทาคามีอนาคามีอรหันต์พระปัจเจกพุทธเจ้าพุทธเจ้าแล้วยิ่งกว่าประมาณอยู่แล้ว แต่คราวนี้เรามาดูว่า แล้วคุณสมบัติไหนที่ว่าเป็นโสดาบัน ที่คุณโยมว่าให้ละนับประมาณไม่ได้แล้ว คุณโยมก็ต้องมาดูคุณสมบัติของเขา คุณสมบัติของโสดาบันมีอย่างเนี้ย หนึ่งนะ มีความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า สองมีความเลื่อมใสในพระธรรม สามมีความเลื่อมใสในพระสงฆ์อย่างลงมั่นไม่หวั่นไหว ข้อสี่บุคคลคนนี้ มีศีล มีศีลสมบูรณ์ เป็นศีลที่ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อยคือศีลหาของเขาก็ได้เป็นปุถุชนเป็นคนเป็นย่อมๆนะ เรามองดูว่าเอาคนนี้รักษาศีลห้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ เนี่ยโสดาบันคุณโยมให้กับทานให้กับคนเนี้ย นับประมาณไม่ได้แล้ว มองออก จริงๆมองออกมองด้วยตาก็มองออก คุณสมบัตินะเขามีจาคะไหม แต่เขามีการเข้ามาฟังธรรมมาคบสัตบุรุษไหม ถ้าเขามีคุณธรรมเนี้ยโยมเข้าไปหาเขาเลย ไอ้ท่านเนี่ย การที่เขาไอ้ท่านกับเขาเนี่ยมีผลนับประมาณบ่ได้แล้ว